มูลนิธิคุณพุ่ม ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ประทานทุนให้เด็กพิการในเขตจังหวัดเลย ในนามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการให้ตรงตามความต้องการจำเป็นเฉพาะบุคคล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ได้รับการจัดสรรทุนตามเกณฑ์ให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการจำนวน 103 ทุน ทุนละ 5,000 บาท เป็นประจำทุกปี ด้วยพระกรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ผู้ประธานกำเนิดมูลนิธิคุณพุ่ม ที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพผู้พิการแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่า ซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีภาระเพิ่มขึ้น การที่ได้รับทุนการศึกษานี้เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลได้ระดับหนึ่ง เช่นเดียวกับครอบครัวของน้องปอน เด็กชายธีรการจิตตอ่อน บุคคลออทิสติก นักเรียนห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนอนุบาลเลย ได้รับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา 2562 จำนวน 5,000 บาท ครอบครัวน้องปอนมีฐานะค่อนข้างลำบาก ต้องอาศัยห้องเช่ารายเดือนเพื่อพักอาศัยในระหว่างที่น้องปอนเปิดเทอมเรียนหนังสือ เพื่อหวังให้น้องปอนได้รับการศึกษา พัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง และมีพัฒนาการด้านต่างๆที่ดีขึ้น
ค่ะ ปัจจุบันก็มีค่าใช้จ่าย เรื่องค่าเช่าบ้านนะคะ แล้วก็ ค่าซื้อข้าวสารบ้าง งวดรถบ้างค่ะ แล้วก็ส่วนตัวน้องก็มีค่าเรียนหนังสือ ค่าเทอมค่ะ ค่าเดินทางไปโรงเรียนบ้าง สำหรับทุนที่ได้รับนะคะ แม่ก็เอาไปใช้จ่ายในเรื่องการเรียนหนังสือน้องค่ะซื้อชุดนักเรียน ค่าเทอมแล้วก็ค่ากับข้าวบ้างค่ะ สำหรับพัฒนาการของน้องตอนนี้นะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ สื่อสารได้บอกความต้องการได้ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปเรียนร่วมกับเพื่อนๆได้ค่ะ